อ่ะเดี๋ยวถ่ายรูปให้หนึ่งรูปโอเคนะรูปเดียวพอ โอเคนะสวยสวยอ่ะ พร้อมไหม พร้อมไหม อ่ะมองกล้องนี้กล้องโทรศัพท์นะหนึ่งสองสาม อ่ะโอเค เดี๋ยวให้ดูพร้อมนะสวยมากเลยอ่ะยิ้มด้วยอ่ะหนึ่งสองสาม
ไม่ใช่อย่างนี้
สวยไหมสวยไหม คิวต่อไปเป็นใคร ฮะคิวต่อไปเป็นใคร เอาปันปันก่อนใช่ไหม
ไป ไปไปถ่ายรูปกันสวยมากแม่จะแต่งให้สวย
มาปลายฟ้ามาถ่ายให้น้อง เดี๋ยวน้องยิ้มนะยิ้มไม่ต้องเห็นฟันก็ได้ยิ้มยังไงอ่ะยิ้มอย่างนั้นก็ได้อ่ะพี่ปายถือโทรศัพท์ให้แม่ดิแม่จะถ่ายถือตรงนี้นะถือไว้อย่างนี้นะอ่ะ น้องเตรียมนะยิ้มนะมองกล้องนะอ่ะโอเคโอเคหนึ่งสองสาม อ่ะโอเคให้น้องดู
ให้น้องดูไหม
อ่ะให้น้องดู
สวยมาก ทำไมมันเป็นลิง
พ่อต่อ พอเป็นคิวต่อไปโอเคไหม
น่ารักอะตัวนั้นน่ารัก
เออเนาะ โอเคไหม
เหมือนหนูเลย
โอเคไหม
เร็วมาถ่ายเร็ว
ไปถ่ายรูปพ่อ
โอเคมาถ่ายพ่อเดี๋ยวหนูถ่ายเองมีเอฟเฟกต์ใหม่ เอฟเฟกต์ใหม่มาสวยมากใช่ไหมแม่
ได้
พ่อลองยิ้มดิ
อ่ะ
หนึ่งสองสาม
ให้พ่อยิ้มพ่อยิ้มก่อนพ่อยังไม่ได้ยิ้ม
อ่าสวยมาก
อ่ะให้พ่อดู
เหมือนหนูเลยหนูโดนอันนี้น้องโดนแกล้งอันนี้หนูโดนแกล้ง เนี่ยรูปน้องเนี่ยรูปหนูพ่อ
เออ
รูปหนูเป็น
ไหนดูดิดูดิดูดิดูรูปพ่อดิ
เออมันลูกพ่อจริงๆนี่หว่า
ไหนลองยิ้มสิ มันเย็น มันเย็น
อ่ะ bye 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 ก่อน bye bye กล้องก่อน
โดนแกล้งครับพี่น้อง โดนหลอกดาว